ไหนหมูไหนหยอดลงยังไงหยอดยังไงคะหมูหมูอ่ะขอบคุณค่ะเออขอบคุณค่ะอ่ะไหนไหนหยอดยังไงคะหยอดยังไงนี่อ่ะไม่เอ้ยล่วงล่วงอ่ะหยอดมาหยอดมาเออเออไหนอ่ะสีชมพูอ่ะขอบคุณค่ะไหนพี่มีเติมให้หมามาหน่อยมันยังมีนิดเดียวไหนโอเคขอบคุณค่ะอ่ะไหนเอออวดละอวดละ <laughs> เอาไปให้อีล่ะไปมีเอาไปให้อีเอาไปให้อี
ไหน
อ่ะเอาไปให้อีล่ะอ่ะอุ้ยหล่นหล่นหล่นหยิบใหม่หยิบใหม่อ่ะเอาไปให้อีไหน
มาเร็วไม่มีเดินมาเร็ว
เดินมาให้อีล่ะ
เดินมาเร็ว
เดี๋ยวเคลียร์เคลียร์กระดุมเคลียร์กระดุม
ไหนเอาไปให้อีเลยไหนอีขอขออีขอขอ
ค่ะค่ะ
อ่ะโอ้โอ้อ่ะ
เรียบร้อย